อันนี้เนี่ยก็จะเป็นไขควงที่ผมพกพาประจำนะครับ มันค่อนข้างดีเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อ อันนี้พกติดเป้ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ตรงนี้มันจะหมุนได้ เอาไว้เราจับแบบนี้นะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะมี หัวให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 4 24 ก็จะมี 24 หัวให้เลือกใช้นะครับ ตั้งแต่เป็น หัวแฉก หัวแบน หัวห้าเหลี่ยมนะครับ นี่ห้าเหลี่ยม แล้วก็หัวหกเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะมีทุกไซส์เลยนะครับ หกเหลี่ยม แล้วก็ มี แบบอื่นอีกข้างล่างนะครับ หกเหลี่ยมที่ไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีแบบหลายๆแบบให้เลือกใช้ได้เลย อันนี้ก็สะดวกดีนะครับ พกพาสะดวกดี เราถอดใบพัดก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถอดใบพัดแล้วกันนะครับ ถอดใบพัดเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ หัว แฉกตรงนี้ โอเค พอดีเลยนะครับ นี่ถอดใบพัดเราใช้หัวแฉกตัวนี้ ป่ะ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นตัวนี้ มันหักออกเลยนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่ามันหมุนไม่ได้เนี่ย เราอาจจะต้องติดให้มันแขนมันกางถาวรเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากาวมันลามไปจนถึงจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันจำนะครับ ไอ้จุดที่มันหักเนี่ยมันอยู่ทางด้านหันไปทางท้ายนะครับ ทีนี้ไอ้ชิ้นส่วนที่มันแตกหักออกจากกันเนี่ยครับ มันมีอยู่3ออก มันแตกออกเป็น3ส่วนแบบนี้นะครับ นี่เราติดกาวแล้วนะครับ ก็ เอาแผ่นพลาสติกรอง ข้างล่าง แล้วก็ แปะ3ชิ้นส่วนที่มันแตกออกจากกันเนี่ยเข้าหากันนะครับ ผมก็พยายามไม่ให้มันโดนไอ้ตัว body ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่า มันก็มีโดนไปบ้าง ถ้าเกิดหมุนไม่ได้เนี่ย แขนซ้ายเราอาจจะต้องกางถาวรนะครับ น่าจะพับไม่ได้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่า ก็ทำไงได้เนาะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวก็รอให้เจ้าตัวนี้มันแห้งนะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรารอให้ ชิ้นนี้มันแห้งนะครับ โอเคสำหรับตรงจุดนี้เนี่ยกำลังชั่งใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะใช้กาวร้อนหรือ epoxy ดี เพราะว่าเนี่ยรอยแตกมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะไม่ถอดแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเอากาวหยอดลงไปเลย ตรงซอกที่มันแตกตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เอากาวอะไรดี ระหว่าง epoxy กับกาวร้อน แบบนี้ จะให้คุณผู้ชมโหวตได้ไหมเนี่ย ผมจะรอดูผลโหวตก่อนเย้ย <laughs> ไม่ได้นะน่าจะไม่สะดวกรอนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ติดณตอนนี้เลย งั้น ผมว่าเอากาวร้อนแล้วกันเนาะ เอากาวร้อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามไม่ให้มันไปโดนข้างบนก็พอ เขาเรียกว่ากาวร้อนหรือเปล่าเนี่ย super glue มาเดี๋ยวเราใช้กาวนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาลองหยอดดูก่อนนะครับเมื่อกี้เราไปใช้คัตเตอร์ กรีดมา ปั๊บโอ้โห งั้นต้องระวังมากๆเลยนะเนี่ย เพราะว่า โอ้โห หยดหนึ่งนี่ใหญ่มาก ลามไปที่อื่นนี่คือซวย โอ้โหเยอะ ก็ยังเยอะอยู่ดี นี่โอเค โอเคไม่โดนนะครับ ก็ผมจะพยายามเลี้ยงไม่ให้มัน ไปโดน แกนอื่นๆจุดหมุนแกนอื่นๆนะครับ โอเค ไม่โดนแกนนี้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้ง รายละเอียดเขาบอกไว้ว่าประมาณ 3-5 นาทีก็ใช้งานได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันโอเคหรือยัง เดี๋ยวเรามาแกะพลาสติก กาวยัง ไม่ได้ ยัง เหนียวเหนียวอยู่เลยนะครับ มันยังไม่แข็ง ยังไม่แข็งเท่าไหร่